ไว้บิดแซงอะไรนี่แบบว่า ชิลเลยอะฉลุยเลย นี่อะไรอะ พี่จ่าเราตั้งด่านเหรอ <laughs> ปกติไม่เคยมาตั้งนี้เข้าซ้าย โอ้รถเยอะจัด โอ้โห โอ้โหกระบะ ปาดออกมา ขออนุญาตมุดซ้ายนะฮะ ดูสถานการณ์ข้างหน้าให้ดีนะ ถ้าจะมุดซ้ายนะ ไปได้ไหมพ้นไหมมีรถจะเลี้ยวซ้ายไหมมีแหละเห็นไฟเลี้ยวอยู่ก็ต้องระวังนะฮะ แวบรถแกเข้าซอย เข้าอู่อะไรอะ <laughs> อู่แบงค์เหรอ แหมนึกว่าพี่จะมาออกฮาร์เลย์ซะหน่อย <laughs> นี่ศูนย์ฮาร์เลย์นี่ ขวาเนี่ยไม่มีรถ โรงเรียนไผ่อุดมศึกษา <laughs> ขับมาหลายหลายปีไม่รู้เลยตรงนี้เป็นโรงเรียน <laughs> มองไม่เห็น เข้าสู่โซนรถติดแล้วนะ ติดตรงนี้น่าจะอีกยาวไกล โอ้ตำรวจตั้งด่านเต็มเลยเว้ยไม่ใช่ตั้งด่านยืนโบกเต็มเลยการจราจร ข้างในก็ค่อนข้างที่จะโล่งกว่า <laughs> แกโบกตรงนี้เหรอ แสดงว่าใครที่วิ่งข้างในไม่น่ารอดแล้วเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเขาวอเรียกแล้วเนี่ย PCX สีดำน้ำตาล สวยเหมือนรถเราเลย ขอไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมีโพลิสเข้าไปข้างในแล้ว นี่อะไรอ่ะ ลานจอดรถ ออกซ้ายแล้ววะ ขวาเขาไม่กล้าไปเราก็ต้องไปซ้ายแทน ซ้ายจะลงเฮ้ยทำไมเขายืน กันเยอะมากเลยนี่ 4-5 คนแล้วเนี่ย เป็นระยะระยะ แล้วขบวนจะเสด็จเหรอครับหรือยังไงใครรู้ตอบผมที โอ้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  โช้คหลังก็เป็นโช้คเดิมนะที่เขาบอกว่ามันย้วยมันย้วยเกินเนี่ยทำไมผมรู้สึกมันไม่ค่อยซับแรงกระแทกให้มันไม่กระด้างเลย แต่ครั้นี้ก็โหลดหน้านะโหลดหน้านิ้วครึ่ง 1.5 นะ ของ YSS ร้านไหนฮะร้านลิขิตนะครับผม ส่วนใครที่ถามเรื่องที่ติดโทรศัพท์นะผม เอาไปชมใน TikTok ผมได้นะฮะแอปดำผมฮะมีตะกร้าสามารถกดสั่งกันได้เลยนะฮะ ตอนนี้คนเข้ามาดูสินค้าประมาณ 12,000 คนแล้วแต่เชื่อไหมยอดสั่งศูนย์ <laughs> จะดีใจหรือน้อยใจดีวะเนี่ย ยอดคนดูเยอะมากแต่ยอดคนสั่งไม่มีเลย <laughs> ก็มีหลากหลายชิ้นนะฮะให้เลือกไม่ใช่มีแค่ที่ยึดโทรศัพท์นะฮะไม่ว่าจะเป็นไอชิ้นคาร์บอนที่ผมใส่ทั้งหมดเนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่าของแต่งผมใส่อะไรบ้างไปดูในตะกร้าแอปดำได้เลยนะครับผม กระจกอย่างนี้ มีให้เหมือนกันนะครับผม ลองสั่งมาใส่กันได้นะครับผม ใส่ได้ปะวะไม่แน่ใจเพราะผมใส่มาของแลมเบต้า แต่ว่าน่าจะเหมือนกันหรอมั้งพวกตุ้งไปแฮนด์อะ โอ้ เช้านี้ง่วงๆตรงนี้ทำถนนเสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายนาน BTS ตรงนี้นี่ใครซื้อคอนโดตรงนี้นี่โคตรโชคดีนะ ได้ขึ้น สายแดง ยิงจรวดไปถึงบางซื่อ สบายเลย อยากติดปี๊บบ้างอะ ถามว่ายูบ็อกมันพอมันก็พอแหละแต่แบบว่า อยากติดปี๊บเพื่อแบบไว้เก็บหมวกกันน็อกโดยเฉพาะไงเวลาไปทำงานอะ เพราะว่า อันเนี้ยมันถ้าแอร์ไลน์อะผมยัดใส่ใต้เบาะไม่ได้ผมต้องหิ้วขึ้นไปบนตึก แล้วบางทีเราขี้เกียจหิ้วเราหิ้วคอมหิ้วอะไรมาด้วยเอาคอมใส่ใต้เบาะแล้วก็เอาหมวกกันน็อกไว้ใส่ในปี๊บอย่างเดียว ไม่เคยเห็นใครใส่ไอ้ rack slide เลยนะ rack slide แล้วใส่ปี๊บอะ เฮ้ยอะไรซิกเกอร์ หรือว่าจริงซิก ใช่ป่ะเฮ้ยสร้างศูนย์ตรงนี้ว่ะ อันนี้มันศูนย์ล้างนี่ว่ะศูนย์ที่เป็นศูนย์ F1 อะไรอ่ะเป็นศูนย์ล้างตอนนี้มีแล้ว มีศูนย์แล้วซิกเกอร์ เพิ่งดูรีวิวของน้าแจ่มเมื่อวานนี่เอง โอเคอยู่นะแต่น้าแจ่มบอกขับแล้วจะหลับ torque มันดีรถมันแรง แต่ตอนนี้เราก็กำลังระแวงเรื่องน้ำท่วมอยู่ฉะนั้นก็เลยไม่เล่นดีกว่า เก็บตังค์ไว้ก่อน ตอนแรกผมอยากได้ยาริสเอทีฟมาก รถมันสวยมันกระปุกกระปิกมันน่ารักอ่ะมันคือแคมรี่หน้าหัก เหมือนไปด่ารถมันไงไม่รู้ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเป็นแบบเป็น big fan ของแบบ look ของภายนอกมันสักเท่าไหร่เพราะมันเหลี่ยมจัดเลยรถ อย่างที่บอกมาคือแคมรี่หน้าหักนะอารมณ์เหมือนแคมรี่คือณเดชน์นี่ก็เหมือนเป็นณเดชน์เก๊ <laughs> แต่คือ option ที่ให้มานี่คือถูกใจมาก ไปลอง test มาที่งาน Big Motor Sale นะถ้าใครยังไม่ได้ไปลองไปดูนะฮะหมดวันที่1นี้แล้วนะ เสาร์นี้คือวันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิวันอาทิตย์นี้คือวันสุดท้ายนะครับผม มีหลากหลายรุ่นให้คุณไปดูนะครับผมรถไฟฟ้าส่วนใหญ่ รถที่แพงที่สุดในงานนี้ผมเห็นน่าจะเป็นโรลส์รอย และก็ มันไม่ได้มีไม้กั้นเหมือนพวกกับบิ๊กไอพวกมอเตอร์โชว์พวกอะไรนะ อะไรวะมันมีงานคืออะไรนะมอเตอร์เอ็กโปอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาให้เดินเข้าไปหาได้เลยอะตอมมาเต็มเปิดประทุนเดินเข้าไปเลย เอาเขาเปิดประตูขึ้นไปเลย <laughs> พีคกว่าคืองานมอเตอร์โชว์ต้นปีที่ผ่านมานี่อะไรนะจะ คนอินเดียเหรอ ไปคร่อมซูซูกิคาทาน่านะครับผมตัวแต่งของร้านไหนไม่รู้แล้วไปสตาร์ทรถด้วย <laughs> สตาร์ทในงาน <laughs> เดี๋ยวได้ถ่ายไม่ทันงงใครไม่สตาร์ทรถในงานเนาะ อุ้ยแอร์เบรด แอร์เบรดก็คือเครื่อง110เหมือนกันนะ ใช่ไหม มันคือเครื่อง110เหมือนไอคอนอะ ไอคอนคลิกอย่างเงี้ยแต่แค่ไม่มีหม้อน้ำ โอ้ถนนตรงนี้ทำใหม่หมดแล้ว ยันจ้ะโอ้โห นี่จ่ายยืนเตรียมโบกผมหรืออะไรนะ ออกขวาก่อนดีกว่าไม่ไว้ใจว่ะ <laughs> แถวนี้เราเคยมีประวัติ โอ้แกถือใบสั่งรอเลยเนอะ <laughs> คิดถูกก็ออกขวา อุ้ยรถอะไรวะ มันชิดไปไหนอ่ะ แวบ หลุม เออ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย Honda เขาเรียกอะไร E1 เหรอ เฮ้ยนี่มัน giorno สัญชาติอิตาลีนี่หว่า มันไม่ใช่ giorno นะมัน giorno giorno เหมือน buongiorno ไม่ใช่ครับมันคือเวสป้าสปรินต์นะครับผม <laughs> หรือพิมพ์เวลาไม่รู้เพราะว่าดูไม่ออกจากท้ายมันเหมือนกันแต่ตัวยอดนิยมกว่าน่าจะเป็นสปรินต์นั่นแหละ ตาเหลี่ยม พิมพ์เวลาก็ไฟกลมนะฮะวาย เกือบโดนขยี้ ต้องออกซ้ายแล้วแหละ ซ้ายเพราะว่า เราตามรถใหญ่เราจะมุดยากฮะเขาไปไม่ได้เราก็ไปไม่ได้เช่นกันแต่ถ้าอะไรบางอย่างที่เขาไปไม่ได้เราไปได้นะฮะ <laughs> เคยเอาฟอร์ซ่าขับไปทำงานอยู่ตอนที่ยังขับตัวฟอร์ซ่า300นะฮะที่หลายคนติดตามคลิปกันมา ไม่รู้ว่าหลายคนติดตามคลิปไหมไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่เลยยอดวิว แล้วก็นะ เขาลีดซิ่ง โอ้โห อย่างเงี้ยพวกเนี้ยผมเชื่อเลยผมไม่สู้เพราะว่าเขาแรงกว่า <laughs> ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าแรง ฟอร์ซ่าที่ขับมานี่แบบลำบากมากต่อให้พับกระจกมาก็หาคือมันมุดคล่องก็จริงแหละแต่แค่รู้สึกมิติรถมันใหญ่แล้วเราไม่มั่นใจเวลาจะมุดอ่ะ บางอย่างนี่ฉิวเฉียด อย่างนี้รถมันแคบมันสบาย มันไม่ต้องคิดเยอะเลยมันไปได้เรื่อยๆ เดี๋ยวเราเตรียมออกขวาข้างหน้าแล้วกดคันเร่งกันนี่ศูนย์เลยมิตซูบิชิเหรอ กับวอลโว่ แล้วก็มีศูนย์สำนักงานใหญ่ฮอนด้า ออกรถเลยดีไหม650กับตำรวจ อู้ อ๋อเขาทำถนนตรงนี้ ยังไม่อยากลงไปเดี๋ยวหน้าทิ่ม มันเคยมีข่าวแบบว่า chopper ว่าขึ้นจากตรงเนินลอยต่อถนนเงี้ยแล้วความตายผมก็เลยกลัว ของไทยนี่แหละแถวรังสิตอะ สมัยที่ตรงยูเทิร์นลำลูกกาทำถนนอะ น่าเสีย